สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดชีวิตตุ๊กตา อุบลวรรณปมลำบากในชีวิตไม่มีแม้ข้าวกินถึงขั้นแย่งข้าวสุนัขเรียกว่าออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวที่ทำเอาแฟนๆนั้นอึ้งไปเลยสำหรับชีวิตของดาราสาวอย่างตุ๊กตา อุบลวรรณที่ได้ออกมาเล่าชีวิตในวัยเด็กสุดแสนจะรันทดคุณพ่อคุณแม่ทำงานก่อสร้างเคยรับจ้างดูดซ่วมพับถุงกล้วยแขกขายแสนลำบากถึงขั้นแย่งข้าวหมากินและเผยเส้นทางในวงการบันเทิงที่ยาวนานกว่า 28 ปีต้องใช้คำว่าสู้ที่สุดเท่าที่จะสู้ได้เลยเพราะชีวิตของตุ๊กตาเป็นแค่ลูกของคนงานก่อสร้างกรรมกรเลยพ่อเป็นช่างไม้แม่เป็นช่างปูนในชีวิตไม่เคยมีบ้านบ้านเป็นบ้านสังกะสีตามไซต์งานก่อสร้างเราอยู่แบบนั้นเลยเขาย้ายไปไหนเราก็ไปที่นั่นชีวิตวัยเด็กไม่รู้จักคำว่าเล่นกับเพื่อนเพราะเราอยู่ตรงนั้นก็จะถูกสอนว่าเห็นตะปูไหมเห็นถุงปูนไหมไปเก็บแล้วเอามาขายชีวิตที่อยู่ก่อสร้างคือทำแบบนั้นตลอดแล้วย้ายไปเรื่อยๆมันมีงานอะไรก็ตามในชีวิตที่เราทำได้เราทำไปรับจ้างล้างจานในมหาลัยในโรงเรียนรับจ้างกดน้ำหรือว่าขายน้ำแข็งใสตามงานวัดขายผักในตลาดขายบัวลอยไปรับจ้างเลี้ยงลูกทำงานบ้านทำทุกอย่างแล้วพ่อแม่ไปทำอะไรก็ไปทำหนึ่งในนั้นคือสิ่งที่สะเทือนใจจนถึงวันนี้แล้วทำให้เราสู้ก็คือการดูดซ่วมสมัยก่อนไม่มีรถดูดซ่วมและมันจะเป็นส้วมเป็นถังๆตามบ้านพ่อก็จะกระโดดลงไปในส้วมตักขึ้นมาให้ตุ๊กตาแล้วตุ๊กตาก็รับไปเทหนอนอะมันคือส้วมมันคืออุจจาระถามว่าตอนนั้นกี่ขวบเจ้าตัวกล่าวว่าตอนนั้นไม่น่าจะถึง10 ขวบคือกลางวันทำก่อสร้างกลางคืนเราต้องทำอาชีพเสริมที่คนจะไม่ทำกันก็คือดูดซ่วมการไปตักส้วมขึ้นมาแล้วหนอนก็ไต่ตัวพ่อมาถึงเราแต่เพราะงานนี้ทำให้เรามีเงินถามว่าตอนนั้นยอมทำเจ้าตัวกล่าวว่ายอมเพราะเราไม่มีจะกินกันจริงๆแล้วเราลำบากในแต่ละวันเราต้องดูว่าพรุ่งนี้เราจะมีข้าวกินไหมถามว่าแลกกับรายได้เท่าไหร่เจ้าตัวกล่าวว่าตอนนั้นไม่กี่บาทถ้าย้อนไปตอนนั้นได้เกือบ20 บาทก็ถือว่าเยอะเพราะสมัยเราไก่ไม้ละ2 บาทน้ำอัดลมหรือว่าก๋วยเตี๋ยวก็ชามละ2 บาทเองถามว่าก็ทำมาเรื่อยๆเจ้าตัวกล่าวว่าก็ทำมาเรื่อยๆแต่อีกงานที่สะเทือนใจคือพ่อต้องเชือดไก่รับจ้างเชือดไก่พ่อก็เชือดเราต้องบีบเลือดไก่เพื่อรองเลือดออกมาท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ